เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับทุกคนเป็นกิจกรรมร้านค้าโมโคนะครับเข้ามาใหม่มีชุดใหม่ มีชุดเก่ามี skin ปืนถาวรนะครับเข้ามาเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับของกิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในกิจกรรมว่าต้องทำยังไงนะครับทุกคนจะสุ่มยังไงกันดีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทุกคนกดเข้าไปที่ร้านค้านะครับวันนี้ก็ลงคลิปช้าหน่อยเพราะว่าตอนแรกผมเข้ามาในกิจกรรมตอน9โมงมันยังเข้ากิจกรรมไม่ได้ผมก็คิดว่ากิจกรรมจะเข้า10โมงที่ไหนได้มันเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนมันก็ให้เลือกของแรนะครับชิ้นเดียวนะครับทุกคนแบบของใหญ่สุดรางวัลใหญ่สุดก็มีตั้งแต่ชุดตัวนี้นะ ชุดตัวนี้นะครับเซต อาติดสเกลอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เป็นชุดเนี่ยชุดนี้ผมมีแล้วนะครับนี่แล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็น skin ปืนนะครับทอมสันนะครับทุกคนแล้วก็เป็น AWM นะครับทุกคนเฮ้ยอะไรอะให้เลือกเอานะครับทุกคนผมก็เอาเป็นชุดใหม่เลยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็เป็นรางวัลพิเศษนะครับเอาเป็นอะไรเดีย รางวัลพิเศษผมเอาเป็นหมวกฟางแล้วกันนะครับผมยังไม่มีนะผมยังไม่มีได้ไงวะเนี่ยก็เลือกเป็นชุดผู้ชายนะครับชุดใหม่นะครับแล้วก็เป็นชุดหมวกฟางนะครับแล้วก็กดเลือกกดตกลงได้เลยนะครับเลือกของรางวัล2ชิ้นนะครับมีของรางวัลพิเศษกับของรางวัลใหญ่นะครับทุกคนก็กดตกลงไปนะครับทุกคน และมันก็เป็นสไตล์แบบตู้สุ่ม8ทีนะครับแต่ว่าสุ่มแค่6ครั้งนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับทุกคนก็ ตามสไตล์สูตรเดิมนะครับสุ่ม6ครั้งรับรางวัลใหญ่นะครับทุกคนเห็น GM บอกว่าถ้าเหมาตู้ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 เพชรนะครับเริ่มสุ่มกันเลยนะครับทุกคนกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเริ่มที่9เพชรนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกล่องปืนบัตรเพชรบัตรตั๋วสุ่มปืนกล่องปืนกล่องปืนออกมาครับทุกคนไปกันต่อนะครับ49เพชรกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนบัตรเพชรบัตรปืนกล่องปืนบัตรเพชรบัตรเพชรกล่องปืน บัตรเพชรกล่องปืนโอ้โหกล่องปืนกูว่าละมาดิ99เพชรไปกันต่อไม่พอสำนีครับทุกคนบัตรเพชรบัตรปืนหมวกฟางบัตรเพชรบัตรปืนหมวกฟางโอ้โหบัตรเพชรออกมาไปกันต่อครับที่299กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทุกคน มาหมวก บัตรปืน5บัตรปืน5ใบ499เพชรครับทุกคนไปกันครับทุกคนชุดใหม่กับหมวกอันไหนจะออกนะครับทุกคนหมวกหมวกหมวกมาแน่ นั่นไงโอ้โห หมวกฟางลูฟี่แล้วก็เหมาที่999เพชรนะครับอันสุดท้ายนะครับทุกคนนี่ปึ้งเรียบร้อย รับไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูโอ้โหเพชรหมด 2,000 เพชรเลยอ่ะโอ้โหโคตรแพงแต่ก็ <laughs> ได้อยู่นะ เฮ้ยข้อความอะไรเนี่ยโอ้โหคนทำงานอยู่เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนเพราะว่าเราแบบรับของไปแล้วเรายังเล่นอีกได้ไหมมันเล่นอีกไม่ได้นะครับทุกคนก็เลือกได้แค่รอบเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่ชุดกันให้ดูกันดีกว่านะครับทุกคนเป็นชุดใหม่นะทุกคนก็ถือว่าเท่อยู่ เท่อยู่เท่อยู่อยู่ในแพ็กเกจเปิดเลยเปิดเลยสวมใส่ สวมใส่นี่โคตรเท่เดี๋ยวเราไปเข้าโซนกันดีกว่ามันเป็นแบบทรงผมแบบสไตล์ dreadlock นะครับโคตรเท่นะครับแล้วก็เป็นชุดแบบโอ้โห เฮ้ยมันเท่อยู่นะทุกคนโคตรเท่เลยอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโซนฟรีสไตล์ว่าจะมีสาวๆสนหรือเปล่าใส่ชุดใหม่มาเนี่ยโอ้โห เท่จริงเท่จริงทุกคนโคตรเท่อะ อย่าไปบอกใครเด้อแม่งเท่จริง ผมเหมาตู้นะครับทุกคนถ้าใครอยากได้สนใจก็ไปจัดกันได้หรือใครจะสนใจเป็นพวก skin ปืนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับทุกคนแต่ผมขอเป็นชุดใหม่นะครับทุกคนก็มันเท่เนาะนั่นแหละ skin ปืนส่วนมากก็มีแล้วนะครับทุกคน นี่ เอ็กอาร์สมาร์ทดัก ว่าไงครับพ่อหนุ่ม ว่าไงครับสุลา <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับชุดนะครับทุกคนเอ้ยเท่อยู่นะเท่อยู่นะมีผ้าปิดปากมีอะไรด้วยประมาณนี้นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ